เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ปี 2008 นะครับสวยใสสีสันเงางามกับราคาเพียง 69,000 บาทนั่นเองไปขับเที่ยวขับโชว์หล่อๆได้เลยครับ 69,000 บาทนะครับ พร้อมใช้นะครับรถไม่ต้องซ่อมซื้อไปใช้ได้เลยสีก็ทำให้ใหม่นะครับกิ๊บใช้กันได้อีกยาวครับ สีใหม่ไม่ต้องเก็บงาน เครื่องเกียร์ดีครับไม่ต้องเก็บงานแอร์เย็นเพลงเพราะ รถเอาไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับราคานี้ขับเที่ยวขับโชว์สบายๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่เสนา จังหวัดอยุธยาครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ภายในสวยแผงคอนโซลสมบูรณ์เกียร์ออโต้ด้วยครับกระจกไฟฟ้าเบาะสวยๆ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับคุ้มๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ